ไกลๆได้เวลาหลายๆสอแทรกเตอร์เป็นผู้สั่งสรรค์ของที่นั่นจง โชคดีสาม สองหนึ่งไป
สอแทรกเตอร์ครับ
ไปลูกมาไปลูกมา
ไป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  ที่รี่เลย สุดยอดการเดินทางครับสำหรับสอแทรกเตอร์ครับ
ที่นี่เลย ลากไปลูกลากงาม สอแทรกเตอร์
กับแชมป์บริเวลานะครับ สี่สิบห้าสี่สิบหกอ่ะ โยกเบียดปิด ในตำแหน่ง อย่าดันทำให้แล้ว เอาละ เออ นะต่อ
สี่ร้อย
หางดี
หางดีนะครับควัน
เริ่มต้นนะครับ
ควันยังติดโปรยปลายนะครับ ยังมีควันอยู่นะครับ
ระบบการของใหม่ถือว่าอูดอู้ยืดเยื้อ
เผายืดเยื้ออยู่นะครับตอนนี้สำหรับทีมงาน
ควันจางออก
ควันเริ่มจางออกแล้ว โอ้ควันหนาครับ เผาไหลอีกแล้วนะครับผม
กับการว่างหางเนี่ยถือว่าบ้างดีแล้วนะครับไป หัวเป็นโยเบาๆแต่ควันกะยังติดมาตลอด
อ่า ควันยังติดอยู่ตลอดนะครับอ่ะรอรอลุ้นกันไปนะครับผม
ตามเบิ่งกันเรื่อยๆนะครับยี่สิบห้าสิบ
สามสิบหกสิบห้า
สามสิบหกสิบห้าครับเกิบแล้วรอลุ้นกันไปนะครับแดดฮ้อนเขาโฮมกันครับ
ครับผม สรุปแล้วคือยี่สิบหกสิบห้า เบา
และเบา
สองร้อยสามสิบผ่านไป
สองร้อยสามสิบผ่านไปเบาและเบา
พี่น้องคุยกันหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
<laughs> หวานเจี๊ยบนะครับผม
อ่ะด้านซ้ายของฝาที่ท่าน มันจะเป็นฝาน้ำเงินนะครับ
ไป
ลงมาตึม
สามเก้าศูนย์
สามร้อยเก้าสิบคะแนนสอแท็กเตอร์ขอบคุณที่ติดตาม
สามร้อยเก้าสิบคะแนน
สามร้อยเก้าสิบคะแนนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมเรา FC สวัสดีครับ